ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บายคุณครูวรัตยาผาจันทึกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6.3 การสร้างรูปสามเหลี่ยมต่อจากคราวที่แล้วนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนดได้ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนรู้ก็มีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 สมุดปากกานะคะ วงเวียน ครึ่งวงกลม แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมให้พร้อมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การสร้างรูปสามเหลี่ยมในแบบที่ 3 ค่ะ ก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านหนึ่งด้าน และขนาดของมุม2มุมนะคะ เราจะมาสร้างในแบบสุดท้ายกันค่ะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านหนึ่งด้านและขนาดของมุม2มุม เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะว่ามีวิธีการสร้างอย่างไรบ้าง จาก โจทย์นะคะ นักเรียนมาดูโจทย์นะคะ ให้พิจารณาการสร้างสามเหลี่ยม TUS ที่มีส่วนของเส้นตรง US เป็นฐานยาว 4 เซนติเมตร มุมที่ฐานมีขนาด 70 องศา และ 55 องศา นักเรียนมาดูรูปคร่าวๆค่ะนะคะ รูปคร่าวๆก็จะได้ดังนี้นะคะลูก จะเห็นว่าสามเหลี่ยมนะคะ TUS โดยมี US เป็นฐาน เห็นไหมคะว่ายาว 4 เซนติเมตรนะคะ และมุมนะคะ มุมให้มีมุม 70 องศา กับมุม 55 องศา นี่คือรูปคร่าวๆที่เราจะวาดนะคะ จะออกมาเป็นดังนี้ทีนี้ขั้นตอนจะมีอย่างไรบ้าง มาดูขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นที่1นะคะ เราก็จะต้องมาทำไมคะลูก มาเขียนส่วนของเส้นตรง US ซึ่งยาว 4 เซนติเมตรก่อน เราก็นำไม้บรรทัดมาเลยค่ะ แล้วก็วัดให้ได้ 4 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเมื่อวัดได้แล้วก็จุด แล้วก็จุด และเราก็เขียน U แล้วก็ S นะคะ เหมือน ขั้นตอนเดิมๆของแบบที่1และก็แบบที่2นะคะลูก พอเราได้ ฐานตรงนี้แล้วทีนี้เขาต้องการมุม เราก็ต้องมาวัดมุมใช่ไหมคะลูก ขั้นตอนที่2ค่ะ ขั้นตอนที่2เราก็มานะคะที่ U จุด U สร้างมุม U นะคะ 70 องศา โดยให้ UP มีความยาวพอสมควรเราก็มาสร้างที่มุม U 70 องศาก่อนเลยค่ะลูกนะคะ เราก็ต้องใช้เครื่องมือครึ่งวงกลมค่ะนำมาที่จุด U นะคะวิธีการใช้ครึ่งวงกลมคุณครูก็สอนแล้วนักเรียนคงจะคล่องแล้วนะคะ เมื่อจุด U นะคะจะอยู่ที่ครึ่งวงกลมนะคะจุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมแขนตรงนี้จะกลายเป็นแขนขวาใช่ไหมลูกแขนขวาทีนี้มันก็ต้องเริ่มที่0องศา นะคะ0องศาก็คืออยู่ที่ องศารอบนอกของครึ่งวงกลมใช่ไหมคะโอเคนะอันนี้คุณครูสอนไปแล้วแขนขวาก็คือขวาจะอยู่นอกใช่ไหมคะซ้ายจะใช้วงในขวานอกก็เริ่มเลยค่ะไปที่70องศาแล้วก็นับ0 10 20 30 40 50 60และ70เมื่อเราเจอมุม70เราก็ทำการทำไมคะจุดเลยค่ะลูกเราก็จุดเลยนะ เมื่อเราจุดแล้วทีนี้เราก็เชื่อมจาก U มาหาจุดที่เราจุดไว้มาร์กเอาไว้เราก็ตีเส้นได้เลยค่ะ นะคะ พอตีเส้นเสร็จก็ใส่ P นะใส่ P เข้ามาก็กลายเป็น UP มีความยาวพอประมาณยังไม่ทราบว่าจะต้องใช้กี่เซนก็ขีดไปนะคะความยาวให้พอประมาณตรงนี้เราก็จะได้มุมเท่าไหร่คะ70องศา ได้แล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนต่อมาเหลืออีกหนึ่งมุมใช่ไหมคะลูกเหลืออีกหนึ่งมุมเราก็ทำขั้นตอนที่3ค่ะ ขั้นตอนที่3เราก็มาเช่นเดิมใช้ S ใช่ไหมคะ ใช้ S ให้มีขนาดเท่าไหร่มุม S มีขนาด55องศาหนูก็เอาครึ่งวงกลมนะคะเอาจุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเนี่ยมาอยู่ตรงที่จุด S เนาะเห็นไหมคะเหมือนเดิมเลยและแขนตรงนี้เป็นแขนด้านซ้ายใช่ไหมคะแขนด้านซ้ายก็เริ่มที่0องศาซึ่งอยู่ในองศาในข้างในนะคะวงในเราก็มาดูที่วงใน นะแล้วก็55แล้วก็นับไป10 20 30 40 50และอีกครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้จุดนี้ใช่ไหมคะ50นะมาจุดตรงรอบนอกนี้ก็ได้นะคะลูก นะ ต่อมา หนูก็ทำไมลูกขีดเส้นเชื่อมจุดได้เลยนะคะ ขีดเส้นเชื่อมจุดได้เลยปุ๊บ เราก็จะได้ขีดให้พอประมาณให้มันเกิดจุดตัด ให้เกิดจุดตัดกันนะคะนักเรียนจะเห็นจุดตัดเนาะ ให้เกิดจุดตัด จากนั้นเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่เขาต้องการคือมีส่วนของเส้นตรง US ยาว4เซนติเมตรแล้วก็จะได้มุม70องศาใช่ไหมคะลูกแล้วก็มุม50องศา55องศาตามที่โจทย์ต้องการเลยนะคะเราก็ลบเส้นตรงนี้ออกก็จะเหลือเป็นรูปสามเหลี่ยมทันที นะคะเป็น N ใส่เป็น N นะคะ T อันนี้เป็นจุด T โอเคเนาะจุดตัดก็คือที่จุด T นะเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม TUS ตามที่เขาต้องการเลยนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า 27 จะเจอแบบฝึกหัด 6.9 ค่ะนะคะจะมี โจทย์อยู่ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติจริงนะคะเมื่อได้เรียนรู้แล้วเราจะลงมือปฏิบัติในการสร้างจริงค่ะ ตอนนี้นำสมุดขึ้นมาค่ะลูกแล้วเขียนกลางหน้ากระดาษแบบฝึกหัด 6.9 แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย2เส้นนะคะจากนั้นเราจะเริ่มทำที่ข้อ 1 กันค่ะนักเรียนเขียนข้อที่ 1 ไว้ค่ะแต่ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยส่วนโจทย์เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันค่ะอย่าลืมเว้นสักประมาณ 5-6 บรรทัดเพื่อเอาไว้สร้างรูปนะคะลูกเริ่มเลยนะคะสามเหลี่ยม CDE ที่มีด้าน DE ยาว 6 เซนคุณครูขอขีดไว้ก่อนนะ DE ยาว 6.5 เซนติเมตรมุม D มีขนาด 65 องศา มุม E มีขนาด 45 องศาเอาและมีด้าน 1 ด้านมุม 2 มุมเราก็เริ่มกระบวนการแรกค่ะนักเรียนจำขั้นตอนแรกได้ไหมคะขั้นตอนแรกเราก็ทำไมคะ เขียนส่วนของเส้นตรงก่อนใช่ไหมคะ DE นักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะแล้วขีดเส้น จากนั้นทำการวัดค่ะให้ได้ 6.5 เซนติเมตร นะคะ 6.5 เซนติเมตรจุดไว้เลยนะคะลูก นะคะจุดเอาไว้ได้ 6.5 เซนแล้วก็เขียน D E เมื่อได้เส้นแล้วความยาวตามที่กำหนดก็มาดูที่มุมค่ะมุมอะไรคะมุม D ตรงหมวกคือมุม D คุณครูพูดย่อๆมุม D 65 องศาเรามาสร้างที่มุม D ก่อนค่ะลูกนำครึ่งวงกลมขึ้นมาค่ะ แล้วทำการจุด D ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมและจากนั้นให้หนูดูสิคะว่ามันอยู่ทางขวามือใช่ไหมคะนี่คือแขนขวาแขนขวาเผอิญที่ครูเคยบอกว่าแขนขวาใช้มุมด้านนอกแต่ปรากฏว่าคุณครูใช้ครึ่งวงกลมอีกอันหนึ่งให้นักเรียนสังเกตว่าด้านนอกกลายเป็น180นะคะนักเรียนไม่ต้องตกใจหลักการก็มีอยู่แค่ว่าถ้าแขนขวาเมื่อไหร่ให้หาตรงองศาที่ศูนย์ที่เริ่มต้นที่ศูนย์บางครั้งครึ่งวงกลมแต่ละคนจะ รูปขององศามันจะไม่เหมือนกันวงในวงนอกให้นักเรียนจับหลักให้ได้ว่าถ้าแขนขวาให้เริ่มต้นที่0องศานักเรียนก็หาเลยค่ะว่า0องศาอยู่ที่วงในหรือวงนอกเท่านั้นเองนะคะ โอเคเนาะจากอันนี้คุณครูใช้ครึ่งวงกลมอีกอันนึงปรากฏว่า0องศามันอยู่ที่ด้านในคุณครูก็ต้องมาดูด้านใน นะคะแต่อันก่อนนั้น0องศาอยู่ด้านนอกคุณครูก็ต้องมาดูด้านนอกนะคะให้นักเรียนปฏิบัติตามนี้ดูที่ครึ่งวงกลมของตัวเองนะคะ อันนี้0องศาอยู่ด้านในคุณครูก็เริ่มที่ด้านในแล้วก็นับไปนะคะให้ได้65องศาก็นับไป10 20 30 40 50 60แล้วก็65และจากนั้นก็ทำการขีดเส้นได้เลยเมื่อเจอ65จุดเสร็จแล้วก็ขีดเส้น ความยาวนะคะพอประมาณเลยนะคะความยาวให้ได้พอประมาณ นะเราก็จะได้แล้ว65องศานะคะ65องศานี่คือมุม65องศา ต่อมามุม E นะคะมุม E ก็มา ที่จุด E ครึ่งวงกลมก็มาหาสิคะว่านี่คือแขนซ้ายแขนซ้าย0องศาเริ่มต้นที่ไหนด้านนอกนะคะด้านนอกเราก็มาดูที่ด้านนอกนะคะให้นักเรียนปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะถ้ามันไม่เหมือนอย่างที่ครูบอกว่าด้านในด้านนอกนะคะขวานอกซ้ายในอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ครึ่งวงกลมของแต่ละคน ให้สังเกตว่าถ้าแขนอยู่ซ้ายเริ่มต้นที่0องศา ถ้าแขนอยู่ขวาให้เริ่มต้นที่0องศา โอเคนะอันนี้0องศาอยู่ด้านนอกเราก็มาดูเริ่มแล้วก็นับไปให้ได้45องศา เมื่อได้45องศาแล้วเราก็ทำการจุดจุดเสร็จแล้วเราก็ขีด นะคะจุดเสร็จแล้วเราก็ขีดตรงนี้เราก็จะได้มุม45องศา โอเคนะคะนักเรียนพอเข้าใจนะคะเดี๋ยวบางคนจะตกใจว่าเอ๊ะไม่เห็นเหมือนที่ครูบอกเลยนะคะใช้เทคนิคแค่นี้เองขวาปุ๊บหาที่0องศาให้เจอซ้ายปุ๊บหาที่0องศาให้เจออยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไล่ไปนะคะไล่องศาที่เราต้องการพอได้แล้วขีดเส้นแล้วเจอจุดตัด นะคะเจอจุดตัด จุดตัดนั้นก็จะเป็นที่ C ก็ใส่ C เข้ามาหนูก็จะได้สามเหลี่ยมตามที่เขาต้องการค่ะลูกนะคะด้านหนึ่งด้านกับมุมอีก2มุม โอเคนะคะเมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาทำข้อที่2ไปพร้อมๆกันนะคะลูกเช่นเดิมค่ะเขียนข้อ2และไม่ต้องลอกโจทย์นะคะแล้วก็เว้นประมาณ 4-5 บรรทัดเริ่มเลยค่ะ สามเหลี่ยม บวน ที่มุมบ และมุมว มีขนาดมุมละ55องศา ด้านบว ยาว7เซนติเมตรพร้อมบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะนักเรียนจะต้องตอบคำถามเขาด้วย เราก็เริ่มที่ไหนก่อนคะด้านก่อนใช่ไหมคะลูกเริ่มที่ด้านบวยาว7เซนติเมตรเริ่มเลยค่ะหยิบไม้บรรทัดแล้วขีดเส้นเลยค่ะแล้ววัดขนาดให้ได้7เซนติเมตร แล้วเราก็จุดแล้วก็จุดแล้วก็ใส่คะด้านอะไรคะตามโจทย์นะคะอย่าคิดเองเออเองนะลูกต้องดูตามโจทย์ด้วยก็บวใส่มาเลยค่ะบว จากนั้นมาดูมุมค่ะเขาบอกว่ามุมบ มุมบ มีขนาด55องศาเราก็นำครึ่งวงกลมมาเลยค่ะ เช่นเดิมค่ะนี่แขนขวาเริ่มที่0องศา0องศาอยู่ตรงไหนหาให้เจอและจากนั้นเราก็ไล่ไปค่ะพอไล่เสร็จเราก็จุดแล้วก็ขีดเส้น ขีดเส้นความยาวพอประมาณเราก็จะได้มุม55องศา นะคะนี่คือมุมบ และมุมว เขาก็บอกมุมวก็55เช่นกันหนูก็นำครึ่งวงกลมมาที่วค่ะนะคะแล้วจากนั้นก็หาตรงไหน0องศาเริ่มนะคะนี่คือแขนซ้าย0องศาอยู่ด้านนอกก็ไล่ไปให้ได้55นะคะ ปึ๊บ ขีดเส้นเกิดจุดตัดนะคะที่จุดน เนาะอันนี้ก็จะได้มุม55องศาเช่นกัน ปรากฏว่าทำไมคะลูกมุมที่ฐานเป็นไงกันคะมุมที่ฐานเท่ากัน และนักเรียนก็ลองวัดดูค่ะว่าตรงนี้ได้ทั้งหมดกี่เซนนะคะอันนี้ได้ทั้งหมดกี่เซน เนาะแล้วเราก็ลองวัดดูนี่คือมุมที่ฐานเท่ากันแต่ปรากฏว่าตรงนี้กับด้านนี้ที่หนูวัดมันคือเท่ากันด้วยนะคะหนูลองวัดดูถ้ามันเท่ากันมันจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะคะสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่ฐานเท่ากันและมีด้านประกอบมุมยอดเท่ากันด้วยนะคะโอเคเนาะเราก็จะได้คำตอบแล้วว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะตอนนี้เราทำข้อที่1ข้อที่2ไปแล้วนะคะก็เหลือข้อที่3แล้วก็ข้อที่4คุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกฝนด้วยตนเองนะคะเดี๋ยวมาฟังข้อเสนอแนะนะคะและจากนั้นให้นักเรียนทำด้วยตนเองค่ะดูข้อที่3ค่ะลูกรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาวคุณครูขีดเส้นกันนะฐานยาว 5.3 เซนติเมตรมุมที่ฐานมีขนาด 28 องศากับ 112 องศา พร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโอ้อันนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะลูกหนูก็ทำไมก่อนคะสร้างฐานให้ยาวได้ 5.3 แล้วจากนั้นก็วัดขนาดของมุมให้ได้ 28 องศาแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ได้ 112 องศานะคะหนูก็กำหนดชื่อเองแล้วก็บอกว่านี่คือสามเหลี่ยมอะไรนักเรียนก็ตอบมานะคะข้อนี้นักเรียนคงจะทำกันได้นะคะให้นักเรียนลองทำเองนะคะลูกข้อที่4นะคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก MRT โดยให้ด้าน RM เป็นฐานด้าน MT เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 9 เซนติเมตรและมุม T มีขนาด 40 องศา จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าเราได้ความยาวของด้าน MT ใช่ไหมคะลูก MT 9 เซนติเมตรแล้วก็ได้มุม T 40 องศา เหมือนจะขาดไปอีกหนึ่งมุมแต่เขาก็บอกว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมุมฉากมีขนาด 90 องศาใช่ไหมคะลูกเอาละนะเราก็จะได้รู้แล้วว่ามี 40 องศา 90 องศาแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งด้าน MT ยาว 9 เราก็เริ่มที่อะไรก่อนคะเดี๋ยวคุณครูจะวาดรูปคร่าวๆให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนMT เราก็ลากมา MT นี่คือ M T ยาวเท่าไหร่ลูก 9 เซนติเมตรนะคะและจากนั้นเขาบอกมุม T ด้วยมุม T มีขนาดกี่องศาคะ 40 องศาเพราะฉะนั้นมุมตรงนี้นักเรียนจะต้องได้ 40 องศาใช่ไหมคะลูกมุมตรงนี้นักเรียนจะต้องได้ 40 องศานักเรียนก็เอาครึ่งวงกลมมาทำมุมถูกไหมคะเราก็จะได้ 40 องศา แต่สำคัญตรงที่ว่าแล้วเราจะทำมุมนี้กี่องศาล่ะมุม M เนี่ยตรง M จะกี่องศาคะครู แต่เราทราบแล้วว่า 9 เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะมุมฉากคือมีขนาดกี่องศาคะ90 องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้เท่าไหร่คะลูกที่เราเรียนมาแล้วมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180 องศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้90 องศาบวกกับ40 องศาเป็น130 องศา คราวนี้มุม M จะกี่องศาหนูก็นำมาทำไมกันคะลูกลบใช่ไหมคะมุม M ก็จะมีขนาด50 องศา เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องมาสร้างมุม M ให้ได้กี่องศาคะหนูก็เอาครึ่งวงกลมมาวัดที่จุด M 50 องศา นี่คือที่มานะคะลูกที่หนูจะต้องสร้างพอสร้างเสร็จลากเส้นลากเส้นมันก็จะเกิดจุดตัด นะคะลูกลากเส้นยาวลากเส้นยาวมันก็จะเกิดจุดตัดตรงนี้มันจะกลายเป็นมุม90 องศา นะโดยอัตโนมัติเลยให้นักเรียนลองทำดูนะคะนี่คือที่มาโจทย์ข้อนี้ค่ะคือนักเรียนจะต้องมาคำนวณให้หาว่าอีกมุมหนึ่งกี่องศานะคะจากข้อเสนอแนะนักเรียนก็ทราบแล้วว่าในให้มุมภายในรวมกันได้180นะคะ90บวก40เป็น130นำมาลบกับ180ก็เหลือ50องศาและนักเรียนก็มาสร้างมุม50องศาที่จุด M ค่ะนักเรียนลองสร้างเองนะคะนักเรียนสามารถหาความรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะได้ในหนังสือแล้วก็โปรเจกต์14ของสสวทนะคะหรือติดต่อคุณครูได้โดยตรงสอบถามได้โดยตรงนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งงานนะคะถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มของคณิตศาสตร์นะคะเมื่อใครส่งมาแล้วคุณครูก็จะเช็คคะแนนให้ทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ